Chiliz เหรียญคริปโตพื้นฐานดีในวงการกีฬาเทรดได้แล้ววันนี้ที่ Upbit Chiliz นะครับเป็นผู้นำสกุลเงินดิจิตอลสำหรับโลกของกีฬาและวงการบันเทิง โดยผู้ให้บริการฟินเทคในมอลตา Chiliz นะครับเป็น partner กับสโมสรฟุตบอลระดับโลกครับ เช่น FC Barcelona Manchester City แล้วก็ Paris Saint-Germain อีกทั้ง UEFA Champions League โดยแฟนคลับนะครับที่ซื้อ CHZ สามารถเอาไป stake นะครับ fan token ได้ที่สโมสรราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 0.27 US ดอลลาร์นะครับ โดยมีvolume การเทรดวันละ 147 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ครับ Market Cap อยู่ที่ 1,600 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ โดย list อยู่ใน Global Exchange ทั่วโลกครับ Chain Upbit Time Frame Day นะครับ ตอนนี้ราคา Chiliz อยู่ที่ 8.53 บาทนะครับ แนวรับอยู่ที่ 7 บาท แล้วก็จุดเข้าซื้อครับ ตามหลักเทคนิคคือทะลุแนวต้านเส้นเฉียงนะครับ แล้วก็ทะลุ 9.32 บาทนะครับ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 11.93 บาทครับ เห็นด้วยไหมครับว่าเราควรซื้อตอนราคาตกแล้วก็ขายตอนราคาขึ้นนะครับ ผมแพทริกสอนทิกเทรดครับ